เอ้ยกำลังซ่อมอยู่นะ
อะไรตะขาบรถแมคโครเนี่ย
เสียงรถเขาไม่ได้
จักรยานพี่กั๊กโจรขโมยจักรยาน
Who lives in a pineapple under the sea?
ตะขาบแมคโครมันปีนเก่งขนาดนี้เลยเนาะ โอ้ โอ้ เออ ลงไป ลงไป โอ้โห โอ้โหเปล่าเปล่า เฮ้ยนั่นล้มนั่นหนาว โอ้โห
มีความดำเมี่ยม
<laughs>
เราทำไปต้มขายนะ
ลูก
โอ้ย
นี่ เขาจะพามารื้อแล้วนะทีเนี้ยยังหักเดี๋ยวโซ่หักอย่างนี้หักแน่ลูก โอ้โห ยางรั่วด้วย
ยังเลื่อนไหน ยางหน้าไม่เป็นไรเหรอ
หน้าหนูลองบีบดิลูกอ่อนไหมลูก
อันนี้หน่อยอะป้าดูสิ
โอ้พัง ปีพัง
เอ้ยกำลังซ่อมอยู่นะ ลองวัดเท่าไหร่ ป้าก็จับไว้ให้ด้วย จับ
จับ
แล้วจับไปถึงนี่
โดนไหม
ไม่โดน
ระวังร่วง
ป้าจับไว้
จับ
โอ๊ยป้าเอาไปถึงนี่เลย
วัด โอ้โห วัดทำอะไรครับเนี่ย
เท่าไหร่รู้เท่าไหร่รู้
ดูที่เท่าไหร่ดูเท่าไหร่ดูตรงนี้ครับเท่าไหร่ครับ เมตรเท่าไหร่ครับ
บาทบาท
เมตร 10
10
เมตร 10ใช่ไหมครับเนี่ยจับ
กิโลเหรอเนี่ยกิโลเหรอเนี่ย
จับ
ต้นกันส้มล้อยางไง
ต้องรื้อออกนะ
ส้มล้อยางหนูว่ามาเป็นอะไรไหม เห็นไหมเห็นไหมล้อแตกที่เลยนี่แหละ แต่เจาะล้อด้วยนะปะ ขอเจาะล้อข้างหน้าได้ไหม
เหรอลูก
เจาะอย่างเงี้ย ขอเจาะได้ไหม
ไม่ได้ดิเจาะก็พังมันจะลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้อง
เอาเบาะออกแหละ ทำเบาะให้พังเลยนะ
เอา
ทำเบาะให้พังแล้วก็ใส่เบาะไหม
ไม่เอาใส่เบาะใหม่ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบเบาะนี้
เอา เอาละ
แค่นี้นะ
เดี๋ยว
จะดูผลที่มันกินอะไรไหม
ไปไหนลูกเอาไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอาเบิ้มจะแตก เอาเบิ้มจะแตก หนูโยนอย่างนี้ไม่ได้ลูกหนูโยนอย่างนี้ไม่ได้ลูก โยนอย่างนี้ไม่ได้ครับ ห้ามโยน ไม่ว่าอะไรก็ช่างห้ามโยนลูกมันของมันเสียหายได้ลูก เสียหายอะดิ
แต่ว่าอะไร
ก็เสียหายอะเสียของพังนะลูก เปลี่ยนทำไมลูกเปลี่ยนหมดเลยเหรอ โอ้โหน้องภพมันจะเปลี่ยนหมดเลยนะ
โอ้ วันนี้มีจักรยาน2 คันเลยนะ พี่ใหญ่ พี่จี๊ด <laughs> ชื่อจักรยานใช่ไหมลูก พี่ใหญ่พี่จี๊ด วันนี้2 คันเลยบนป้อ
จะมาสำรวจ
โอ้โห นี่ มีแมคโครด้วย นี่เขากำลังตะกุยดินออกแล้วน้องภพ เขาตะกุยดินออกแล้ว เขาตะกุยดินออกแล้วเนี่ยงูเยอะเลยนู่นมีแมคโครด้วยนู่นน่ะแมคโครอ่ะ น้องภพน้องภพมาทำอะไรที่เนี่ยครับน้องภพน้องภพมาทำอะไรที่เนี่ยครับ มาทำอะไรครับโอ้โหมาไหลจักรยานจากนี่เหรอครับ ใช่ไหมครับภูเขาเนี่ยเหรอ แม่เจอ ทรานส์ฟอร์เมอร์คันนึงอยู่ทางเนี้ย กันพาเพื่อนไปดูสิ เฮ้ยนี่ไง ทรานส์ฟอร์เมอร์
แมคโคร
โอ้มันคือ แมคโครโลตัสเอ้ย นี่ไงรอยตะขาบน้องภพครับ เยอะแยะตะแปะขายไก่เลย
มันเป็นก้อนเลย
เป็นก้อนดินเลยโอ้ตะขาบมันมาตรงนี้ เขามาตะกุยดินน้องภพระวังนะ อันนี้คือรอยตะขาบอ่ะลูกเห็นไหมรอยตะขาบรถแมคโครเนี่ย ตูดมันตูด นี่ไงคันใหญ่มาก นี่ไงครับ น้องภพครับเขามาตะกุยดินบนภูเขานกยักษ์เนี่ยลูก ภูเขานกยักษ์ของน้องภพกำลังจะทลายหายไปหรือเปล่า เดี๋ยวตอนเช้าเขาก็มาทำอีกเนี่ยเขาตะกุยทางไหนอะแต่เขาเหมือนจะมาจอดทางนี้มากกว่านะ
เขาโทรเขาอันนั้น
เขาตะกุยอยู่ทางนู้นเอ๊ะแล้วทีนี้ไอ้รังนกอะโอ้แต่มันโตกันหมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
แต่มันคงไม่มีรังมาใหม่แล้วเพราะนี่คนเยอะ
ตอนนี้หน้าฝน
ตอนนี้คนเยอะ หน้าฝน
นกมันไม่วางอย่างนี้แน่
โอ้ เป็นฤดูกาล ฤดูวางไข่ของนกคล้ายๆปลาเลยเนาะดูล้อมันดิ ถ้าทับเท้าเราจะเกิดอะไรขึ้นล้อแมคโคร
น่าจะ ล้อหัก
เออเหรอ
ติดลงแล้ว
โอ้ยติดลมติดลมทำไงเอ้ยเจ้า ทำไงดีรถติดลม
ได้เลย
ฮะ โอ้โหสามแรงแข็งขัน อ๋อยกตูดเลย ได้แล้วโอ้โหเกือบชนตูดรถแมคโครอ่ะ ไปเลย โอ้ยาฮูโอ้โหอุ้ยธัญญาติดเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย ทำไมเอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวก่อน สงสัยมีมือมาเฮ้ยออกแล้วเหรอ นึกว่ามีมือมาดึงไว้อ่ะ ใครมาดึงไว้น้องภพฮะเอาจักรยานพี่กั๊กจักรยานพี่กั๊ก จักรยานพี่กั๊กสงสัยจะพังวันนี้แหละ
Who lives in a pineapple under the sea? Absorbent and yellow and porous is he.
อุ้ยนี่ไงโจรขโมยจักรยานหน้าตาของโจรขโมย
Who lives in a pineapple under the sea?
โอ้โห โห โจร โอ้ยนั่นนั่นนั่นในที่สุดโจรก็ล้ม ในที่สุดโจรก็ล้ม เฮ้ เราได้ของกลางกลับคืนแล้วตอนเนี้ย โจรขโมยจักรยาน ลงทุนเนาะ ป๊าป๊าลงทุนเนาะ โอ้เป็นเพราะความขรุขระของภูเขานกยักษ์นี่ไงเลยจับโจรได้ <laughs> จับโจรขโมยจักรยานได้เลย
เฮ้ยมันสนุกจริงๆผมว่าเด็กมันชอบอ่ะ
สนุกอะไร ขี่จักรยานน่ะเหรอ เอาแล้วเด็กๆเอาแล้ว อย่าขี่ผ่านผลและตีลังกาลงมาล่ะ ขี่ดีๆกันนะโอ้โหดู ตะขาบแมคโครมันปีนเก่งขนาดนี้เลยเนาะ ดูสิ โหร่องรอยมัน ฮะ เขาลื้อแล้วใช่แล้ว
โอ้
โอ้ย โห เนี่ยพอขี่โอ้โห
ยังได้อยู่เลย
ก็ยังขี่ได้แต่ระวังมันเป็นตะพักแล้วนะลูกเขากำลังมาตะกุยโอ้นี่แม่โคเขาตะกุยแบบเขาตะกุยออกวันละนิดวันละหน่อยอะลูก จะสไลเดอร์ลูกค่อยๆนะ
เนี่ยเขาจะคุยตรงเนี้ย
อือฮึ
คือมาถมตรงนี้นะ
โอ
สังเกต้ดีๆสังเกต
ใช่
คือตรงนี้มันเป็นทาง
เฮ้ย
ไม่ใช่ อันนี้คือพื้นเก่ามันอยู่นี่ไง
เออใช่
ประมาณนี้เขาตะกุยไปเยอะแล้ว
เออ
ไป
น้องภพจะสไลเดอร์ลงไปเอ้าพี่กัส
โอ้โหเอาจริงเหรอ
เฮ้ยระวังเด้อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ไหนพี่กัสโอ้โห เจ้าจริงเหรอผาดโผนระวังนะลูก
หาร่องที่มันลงได้นะไม่
มันได้หรือ มันไม่น่าจะได้นะกลัวหัว ไม่ได้หรอกลูกมันเราไม่ใช่นักจักรยานผาดโผนนะลูก เนอะนี่น้องภพวิ่งตามแล้ว เออไปตรงนู้นดีกว่าที่มันปลอดภัยลูกเอาที่มันชันน้อยๆหน่อยเพราะเราไม่ใช่นักขี่จักรยานผาดโผนเอาละไปกันหมดแล้วครับทั้งแก๊งนะตอนนี้ แม่นี่แหละ ดูดินแมคโคร ไปไหน ติดกับดักไปทางนู้นไม่ได้แล้ว ก็ต้องสไลด์ลงมาด้านหน้า
จะพุ่งรถไปตรงนู้น
<laughs> พุ่งทะยานไป
เฮ้ย เดี๋ยวดูนะแจ็คนี่
อะไรเก้า อะไรเก้า
นักจักรยานเก่า
จักรยานคว่ำเก่าอะเหรอ นักจักรยานคว่ำรุ่นเก่า น้าแจ็คบอกว่าน้าแจ็คจะโชว์พาว ว่าน้าแจ็คเป็นนักจักรยานคว่ำรุ่นเก่า โอ้โห แค่ขึ้นก็โอ้โหนี่น้องภพสไลเดอร์สไลเดอร์โอ้โห ตูดนะลูก
ใช้ขาก็แทบจะไม่
มันไม่ดูหนูนะ
ว่าไง โอ้โหโอ้โห ไม่ได้อะป้าเดี๋ยวหัวทิ่มเมก นักจักรยานหัวทิ่มเงี้ยเหรอ นักหัวทิ่ม <laughs> ในที่สุดก็กลับ โอ้โหวิ่งเล่นกองดินนะครับ มาลงมาดีดีดีกว่าเนาะ โอ้โหโอ้โหแค่นี้สไลเดอร์ โอ้ โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยตกใจตกใจหมด
สไลเดอร์
ตูดขาดหมดอะ
สุดขาด
เออ
อยู่นั้นนาทีนะ
สไลเดอร์
มาแล้วนะครับ
พาไปเล่นทีไรเละเทะตลอด เออโห แล้วทำไมไม่อยู่ไอ้กล้องเดียวกันเนี่ย ไปคนละมุมเลย คนถ่ายก็คนเดียว
ลองที่เราขึ้นมาเมื่อกี้โอเคเลย
ใช่เมื่อกี้สไลด์ไปได้เลย
จังหวะมันได้ต้องแบบ BMX อะได้เลยลงได้
เลยไปมืดแล้ว
แล้วจะไปไหนอ๋อจะไปลงเนินใช่ไหมเอาเดี๋ยวรอก่อนนะ
ตามไปตามไป ตามไปดูพี่กัดผัดผล อ้าว
สู้ไป ลง ลงลงไป ลงไป
ค่อยๆเด้อเดี๋ยวเบรกไม่อยู่เด้อ เฮ้ยค่อยๆ โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกถนนแล้วเปล่า เฮ้ยนั่นล้มนั่นหนาว ล้มเลย เป็นไง เป็นไงมั่งค่อยๆลูกค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่ง เบา โอ้ยเป็นไง ต้องเบรกลงห้ามปั่นลงลูก โอ้โหแต่ละคน
ลงน้ำค่ะลงน้ำ
จักรยานลงน้ำ กัดลงน้ำปะ
ลงน้ำ
เดี๋ยว โอเคมันเบลอมันเบลอตอนนี้ภาพเบลอไปหมด ว่าไง นะ ดูสภาพจักรยานก่อน โอ้โห โอ้ ปั่นเร่งอ่ะมาเบรกตรงกลางทางนู้นโอ้แบบใจเกินร้อยมากเลยกัด นักกีฬาผาดโผน แล้วรถเป็นไงบ้างคอหักไหม
รถสภาพดีเลย
แล้วกัดลงไปตรงนี้เหรอ ดีนะมันมีดินตรงนี้รับไม่งั้นนะล่วงไปนู่นนะตุ้มเลยนะล้ำดีนะเนี่ยมันมีดินตรงนี้รับอ่ะ
ปานึกว่าอยาก
โชคดี ไม่เป็นไรเนาะกัดเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิดนึงไหมมีแผลถลอกปอกเปิกตรงไหนไหม
มีเลย
ไม่มี
มีเลย
โอ้ดีนะนุ่มเหมือนหญ้ามันรับวับนุ่มเลยอ่ะเออรอดไป
หาย
กัดเบรก
ลงน้ำ
โถโอ้ยไหวไหมไหวไหมป่ะ
จะปั่นให้ดู
โอ้สภาพ เฮ้ยไม่ต้องปั่นเนาะ เป็นตัวอย่างไงอย่าจะลงอีกคนนะ ระวังนะ เออเอาเบรกค่อยๆเบรก ไป เดี๋ยวไปขึ้นรถกันตอนนี้มืดแล้วเนาะมองถ่ายอะไรไม่ค่อยเห็นละ โอ้สภาพเบลอมากตอนนี้ เออเนี่ยต้องปั่นขึ้นเงี้ยต้านแรงโน้มถ่วงเงี้ย มันจะทำให้เรามีกำลังขาที่โป่งมากเลย เป็นไงลูกประสบการณ์จักรยานพุ่งลงน้ำ ครั้งแรกเปล่า
ครั้งแรกเลย
เป็นไงเจ๋งไปเลยเอาอีกเอาอีก <laughs> เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาจริงเอาจริง
สายบิด
ระวังนะระวังนะ พอ
นี่ค่ะเมื่อกี้ตกใจหมดเลย
ตกใจป๊าป๊าลงอะเหรอ
เขาเรียกว่าประสบการณ์เยอะ
โชคโชนมากเลยกัด <laughs> ไปยุงกัดแล้วไปเดี๋ยวล้างมือกันก่อนขึ้นรถนะ วันนี้มันมากเลย โอ้สแคตสแคต เอาเล่นขี้ดินโหเป็นอะไรที่สนุกสุดๆยังไงลูกเล่นขี้ดินมันมากใช่ไหมใส่ผ้าใบบอกว่าจะบอกว่ามันไอ้นี่ดีนะมันหุ้มดีนะ มันกระชับดีนะผ้าใบอะ
ขึ้นขี่เลย
กลัว รถพี่กัดมันแรงใช่ไหมลูก ไป
ของมันคือประสบการณ์สายบิด
ไป
จิ๋วอะไรนะชื่ออะไรนะ
จี๊ด
จี๊ดพี่จี๊ด ชื่อของเขาคือพี่จี๊ด และชื่อของเขาคือ
จัด
พี่กัดตกน้ำบิดหมดไม่สนลูกใครเหรอ พี่กัดตกคลองเงี้ยเนาะ
มีสโลแกน
โฟกัส บิดหมดตกคลองอะไรเงี้ยอ่ะ
จี๊ดแหกลงคลองจี๊ดแหกลงคลอง
<laughs> คันนี้เลยใช่ไหมจี๊ดแหกลงคลองโอ้โห
โอ้ยคลองอีก
โอ้ย แล้วกัน แล้ว <laughs> ไปแล้วขึ้นรถการดึกนะลูกมืดละมืดละ
หนูวิ่งเร็วมาก
ไหนเดอะแฟตเหรอ โอ้เดอะแฟตเดอะแฟตโอ้ระวังสะดุดเด้อลูกเด้อ
มีความดำเมี่ยม
<laughs>
Skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.